ทำงาน อาสาครั้งแรกคือเราก็ไม่รู้เราไม่เคยรู้ว่าเรามีจิตอาสาอะไรตรงนี้แบบหรือว่าไอ้ความแบบอยากช่วยเหลือคนอะไรเงี้ยคือ ต้นเป็นคนที่แบบใช้ชีวิตแบบ extreme มาก
ค่ะ
เล่นกีฬาหรือกิจกรรมแต่ละอย่างเนี่ยคือแบบ extreme จริงๆแล้วก็ใช้ชีวิต outdoor แบบเต็มที่ซึ่งมันเป็นความสุขในชีวิต แต่จุดที่มันเริ่มคือตอนนั้นเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าเราสุขไม่ได้ในขณะที่มีคนอื่นทุกข์ก็คือตอนที่เกิดเหตุสึนามิตอนมีสึนามิเนี่ยเราก็ฟังข่าวตลอดว่าวันที่1 2 3 4โอ้โหคนตายเป็นพันแบบ ทัศนียภาพบ้านเมืองที่เราเคยเห็นอะไรเงี้ยหายลาบไปเลยเรือขึ้นมาอยู่บนฝั่งรถกลายเป็นกองขยะอะไรเงี้ยคือแบบ เราแอบสอบมาเยอะๆปุ๊บเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย จะใช้ชีวิตปกติอย่างนี้โดยที่ไม่ช่วยเหลืออะไรเลยไม่ได้แล้ว
ข้างในนี่คือร้อนแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วก็คือไม่ไหวถึงขนาดว่า ก็โทรไปหาร่วมด้วยช่วยกันนะครับเพราะว่า
ค่ะ
โทรคุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยจะทำยังไงเขาก็บอกเอ้ยร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยเบอร์นี้ลองโทรไปดิอะไรเงี้ย
จริงๆมันใช่เหรอร่วมด้วยช่วยกัน
ใช่ใช่ครับก็คือตอนนั้นมันมีหลายส่วนที่เขาพยายามประกาศหาอาสาสมัคร
อ่าฮะ ค่ะ
น่าจะเป็นภัยพิบัติครั้งยิ่งใหญ่ครั้งแรกของเมืองไทยในยุคต้น
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็เริ่มมีการใช้สื่อแต่ว่าตอนนั้นมันยังไม่มี social network อย่าง Facebook อย่างอะไรใช่
ก็คือยังน้อยอ่าฮะ
มันก็แบบประกาศรับสมัครกันทางวิทยุทางอะไรพวกนี้เราก็โทรไปเลยบอกเฮ้ยผมอยากไปผมอยากทำ
ค่ะ
เขาก็บอกว่าคุณทำอะไรได้มั่งบอกทำได้หมดเลย แบบจริงๆก็ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เราเป็นเนี่ย ในส่วนที่ outdoor หรือ extreme เนี่ยใช้ได้แค่ไหนแต่
อือฮึ
ใจอยากจะทำมันก็บอกเขาบอกทำได้หมดเขาบอกงานหนักนะอาจจะต้องอยู่กับศพบอกโอ๊ยไม่เป็นไรไม่กลัวทั้งที่ก็ไม่เคยอยู่กับศพเราก็ไม่รู้ว่าเรากลัวไม่กลัว
ค่ะ
แต่อยากไปเขาก็โอเคเขาก็บอกมาเดี๋ยวคุณอีกวันนึงนะตอน 4 โมงเย็นคุณต้องไปบินนกแอร์ที่ดอนเมืองไปที่ภูเก็ตอะไรเงี้ย เขาก็ตอบรับเราไปแล้วในขณะที่เรายังไม่ได้ลางานเลยเพราะตอนนั้นยังเป็นลูกจ้างประจำเป็น
ค่ะ
graphic designer in-house ของโรงแรม
ค่ะ
Metropolitan Bangkok
ค่ะ
เราก็ เดินไปบอกรอง GM ตอนนั้น GM ไม่อยู่เขาเป็นสิงคโปร์เขาก็บอกว่า you จะลงไปทำไมมีแต่ทหารลงไปอะไรเงี้ย ต้องก็บอกว่าเอ้ยแบบ ต้องลงอยากลงไปช่วยได้แล้วก็บอกเขาไปแล้วว่าจะไปช่วย แล้วก็คือถ้าไม่ให้ไปจะลาออก เขาบอกอย่างนี้เลยถ้าไม่ให้ไปไอลาออกนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตกใจ เขาก็อ่ะโอเคให้อาทิตย์หนึ่ง โดยมีข้อแม้ว่าเราก็ต้องเคลียร์งานส่งต่องานของเราก่อน ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้ว คือจะไปช่วยเหลือใครถ้าเราไม่รับผิดชอบสิ่งที่เรามีหน้าที่รับผิดชอบอยู่มัน ก็ไม่ได้
ไม่ได้ โยนภาระให้คนอื่นไม่ได้ว่าอย่างนั้น
ใช่ แล้วก็รีบไปเคลียร์งานภายในเวลาน้อยนิดที่เหลือเนี่ย ประมาณวันหนึ่งอะเคลียร์งานส่งต่ออะไรเสร็จปุ๊บอีกวันหนึ่งก็ ไปดอนเมืองเลยโดยที่ตอนนั้นลากเพื่อนอีกคนหนึ่ง
อือฮึ
ซึ่งเพื่อนคนนี้ก็เป็นคนที่ไม่เคยช่วยเหลือใครอะไรเหมือนกัน
แต่ว่าเป็นกลุ่ม extreme เหมือนกันหรือเปล่าคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ใหญ่ด้วยกันฮะแต่ว่าคนนี้ไม่ได้
อ่าฮะ
extreme เท่าต้นคือเขาขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียวแต่ต้นจะเล่นหลายอย่างไปด้วยกันก็บินไปที่
ค่ะ
ไปที่ภูเก็ตนะครับลงภูเก็ตเสร็จปุ๊บก็นั่งรถบัสต่อไปที่ตะกั่วป่า
ค่ะ ค่ะ
ถึงตอนเช้า ก็เหมือนสงครามเลยอ่ะแบบมีฮอบินขึ้นมีลงบินลงแล้วก็แบบมีคนแบบ มาพักอยู่มีแบบทำกับข้าวมีอะไร
อือฮึ อือฮึ
แล้วจากตรงนั้นเขาก็แยก
อือฮึ
ก็มีแยกอาสาสมัครเป็นไปวัดย่านยาว
ค่ะ
กับวัดบางม่วง
ค่ะ
ย่านยาวคนจะรู้จักเยอะเพราะหมอพรทิพย์อยู่
ค่ะ
ดังวัดบางม่วงนี่ ออกมาจากตรงตะกั่วป่าย้อนกลับมาทางเขาหลักไกล เราก็ไม่ชอบคนเยอะอะไปบางม่วงไปบางม่วงก็นั่งรถกระบะไป พอ ระหว่างทาง ยังไม่ทันถึงยังไม่เห็นหลังคาวัดเลยกลิ่นศพนี่แบบเป็นกิโลอ่ะแต่กลิ่นศพนี่แรงมาก เราว่าแบบเฮ้ยเราจะกำลังจะเจออะไรคือเราไม่เคยเจออะไรอย่างนี้มาก่อนแล้วคิดว่าคนไทยก็ไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ยแหละเราก็ยังไม่รู้ว่าเฮ้ยแล้วเราจะรู้สึกยังไงกับการที่จะเห็นศพเป็นพันศพ
ค่ะ
ก็โชคดีพอไปถึงเนี่ย ทุกคนก็จะได้รับแจก ไอ้หน้ากากใช่ไหมครับเพราะว่ามีแม้กระทั่งพิมพ์เสนอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
คือหลายคนก็แบบคาดสองชั้นใส่พิมพ์เสนอะไรต้น
อ๋อการเป็นลม
ใช่คาดชั้นเดียวแต่พอไปถึงปุ๊บสิ่งที่เห็นก็คือ ลานวัด ลานวัดซึ่งใหญ่เกือบสนามฟุตบอล สนามไม่ครึ่งสนามฟุตบอล
ค่ะ
มีแต่ศพวางเต็มหมดเลยแล้ววันนั้นก็พันกว่าศพ แล้วสภาพเนี่ยมันก็คือวันที่5แล้วอ่ะมันก็แบบ ดูไม่จืดแล้วครับคือ ยิ่งศพในยิ่งแบบโหเละเลยอ่ะแล้ว
ค่ะ
บางคนก็เห็นแล้วก็วิ่งไปอ้วกเลยแต่ปรากฏว่าเราโชคดีเราเฉยๆเฉยๆในที่นี้คือเรามีความรู้สึกเฮ้ยความรู้สึกที่อยากจะช่วยอยากจะทำมันกลบทุกสิ่งทุกอย่างบอกเฮ้ยไม่สนใจคือเราจะช่วยเราทำแล้วก็อยู่กับมันได้ทำไปทำมาแม้กระทั่งผ้าคาดก็ไม่ใส่เหมือนกับว่าในสถานการณ์ที่เราต้องทำอะไรเราจะเฉยๆหมด
อือฮึ มันมากกว่า อือฮึ
กินข้าวก็นั่งกินไม่สนไม่เขาเรียกอะไรอะทำอย่างเดียว
ค่ะ
ไม่เศร้า ไม่อะไรแบบวันวันหนึ่งแบกศพเป็นร้อยๆศพเนี่ย
อ่าฮะ
ก็เฉยๆไม่เสียใจแม่เลยจะเสียใจแค่ตอนที่ คุยกับคนเป็นคือศพมันจบไปแล้ว
ค่ะ
เราเจอคนเป็นที่แบบมาตามหาศพ หรือว่าคนที่แบบ
อือฮึ
เหลืออยู่คนเดียวญาติพี่น้องตายหมด
มันสะเทือนใจ
อันนั้นสะเทือนใจนะฮะแล้วก็ เราก็ทำไปอาทิตย์หนึ่งซึ่งเจอเรื่องดีๆมากมายแม้กระทั่งกับเพื่อนซึ่งแบบ เขาไม่เคยช่วยเหลือใครเลย <laughs> หรือว่าอาจจะช่วยแต่เราไม่รู้แต่ว่าคือเขาก็บอกเขาก็ไม่เคยเป็นอาสาสมัครอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เขาก็แบบเขาก็รู้สึกดีมาก
อือฮึ
กับสิ่งที่เขาการได้ช่วยคนโดยที่เราไม่รู้จักเลยคนพวกนี้เราแล้วเราก็ไม่ได้ค่าตอบแทนอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ แล้ว วันที่กลับก็คือครบ7 วัน7วันแล้วก็ต้องกลับจริงๆใจไม่อยากกลับเลย
อยู่ครบอาทิตย์
ตอนจะลงจากรถเนี่ย
ค่ะ
ตอนที่ลุกขึ้นมายืนเนี่ยเสร็จแล้วแบบ ป้าคนหนึ่งที่เขาเคยคุยกับเราแล้วเนี่ยเขารู้ว่าเราเป็นอาสาสมัครเนี่ยเขาเห็นเราจะลงเขาก็แบบถามว่าจะลงแล้วเหรอจะไปแล้วเหรอลูกอะไรเงี้ยว่าอ๋อไปแล้วครับเดี๋ยวผมไปสนามบินผมขึ้นเครื่องบินกลับ แกก็ยกมือไหว้เราแบบไหว้แบบเขาเรียกอะไรอ่ะ
อือฮึ
มันเป็นการไหว้ที่แบบสวยงามมากเพราะว่าแววตรงแววตาอะไรเขามันมาจากใจเขาก็บอกว่าขอบคุณที่มาช่วยกันนะอะไรเงี้ยช่วยคนไทยด้วยกันนะ
อือฮึ
ผมก็ ครับผมอะไรเงี้ยแล้วก็แบบน้ำตาไหล
อือฮึ อือฮึ
คือแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะคือแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ย นี่คือสิ่งที่เราทำไมเราถึงมาทำ
อือฮึ
เราทำเนี่ยครับอาสาสมัครเขามักจะพูดว่า คุณทำงานโดยไม่ได้สิ่งตอบแทนจริงๆแล้วไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าคุณไม่ได้สิ่งตอบแทนเป็นทรัพย์สินเป็นเงินทองหรือว่าเป็นสิ่งของเป็นอะไรคุณได้รับสิ่งตอบแทนเป็นใจ
ค่ะ อือฮึ
เป็นความรู้สึก
ค่ะ
ที่แบบเราได้รับกลับมาเมื่อเราช่วยคนอื่น
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันไม่สามารถที่จะแบบ
อือฮึ
พูดได้อะเพราะแบบ ก็คือแบบ กลับไปเนี่ย ก็ไปเคลียร์งานอีกคุยกับเจ้านายอีกแล้วก็กลับมาอีก
อ่าฮะ
อาทิตย์เมื่อไปทำงานอีก2 อาทิตย์แล้วกลับมาอีกอาทิตย์หนึ่งก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้ซึ่งตอนนั้นอะเราก็รู้สึกแล้วว่าเฮ้ยเราชอบที่จะช่วยคนนะฮะและ
ค่ะ อือฮึ
หลักๆก็คือ พอหลังจากสถานการณ์มันจบเราก็กลับไปใช้ชีวิต extreme อะไรของเราเหมือนเดิม
ปกติ
เรารู้ว่าคือเราจะทำชีวิตอย่างนี้ให้มีความสุขไม่ได้
ค่ะ
ในขณะที่มีคนเขากำลังทุกข์อยู่เยอะ เมื่อไหร่ที่มันมีอะไรใหญ่ๆมากๆเรารู้สึกว่าเราต้องช่วยเราก็จะ พยายามมีส่วนร่วม
ค่ะ
แล้วก็ทำงานมาเรื่อยนะฮะจนกระทั่ง ขบวนการกู้โลก
ค่ะ
ขบวนการกู้โลกเกิดขึ้นได้ยังไงก็คือ พอมาปีนี้น้ำท่วมตอนแรกเรายังไม่รู้ด้วยว่ามันจะท่วมขนาดนี้หรือว่ามันจะท่วมมาถึงกรุงเทพนะก็เริ่มจากท่วมที่ลพบุรี
ค่ะ ค่ะ
พอท่วมที่ลพบุรีปุ๊บเราก็ทำเหมือนเดิมเนี่ยแหละ
ก็ไปอีก
กทมช่วยเหลือผู้ประสบน้ำท่วมไทยภาค3ภาค4อะไรไม่รู้ไปลพบุรีนะฮะก็คือแบบ
อือฮึ
แล้วก็ รับบริจาคมาเสร็จปุ๊บทำของอะไรไหมครับส่วนหนึ่งก็เอาเงินส่งไปให้เพื่อนที่เป็นทหารอยู่ที่ลพบุรีช่วยเตรียมน้ำดื่มแล้วเราก็ไปกันปุ๊บไปแจก
ค่ะ ค่ะ
เราทำงานแบบในภาพที่เห็นนี่คือลุยมาก
ค่ะ
แต่ว่า ข้างหลังของการลุยเนี่ยเรามีการวางแผนที่เป็นขั้นตอนเราไม่ใช่แค่แบบเฮ้ยอยากจะช่วยแล้วแบบโอ้ยลุยแบบเต็มที่แต่แบบจริงๆแล้วเรามีที่ปรึกษาซึ่งรู้เรื่องการจัดการภัยพิบัติรู้เรื่องการกู้ภัยรู้เรื่องระบบอะไรซึ่งแบบจะให้ความรู้กับเราตลอดช่วยเราวางแผนอะไรตลอดการทำงานของเราทุกครั้งเรามีการ หาข้อมูลก่อนได้ข้อมูล ประสานงานก่อนประสานงานมีความช่วยเหลือตรงนี้นะ
อือฮึ ค่ะ
หาข้อมูลเขาก็จะบอกมาว่าตรงนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ไม่พอบางทีเราไม่แน่ใจเราต้องส่งสเกลส่งทีมหาข่าวเข้าไปดูมันจริงหรือเปล่าเขาต้องการอะไรมีคนอยู่กี่คน
อือฮึ
อะไรยังไงก็แล้วแต่จนเราได้ข้อมูลที่มั่นใจจริงเฮ้ยที่นี่ควรจะช่วยแล้วช่วยเนี่ยช่วยอะไรไม่ใช่ช่วยทุกคนเอาถุงยังชีพไปให้ถุงยังชีพไปให้
ค่ะ
เราจะทำอะไรเราต้องควรจะทำให้มันมีประสิทธิภาพ และไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำซ้อน
อือฮึ
ฉะนั้นเราจะต้องทำงานอย่างมีประสิทธิภาพก็ต้องมีการวางแผน
อือฮึ
แล้วพอมีการวางแผนอย่างที่บอกคือเรา set priority set ความสำคัญเอ้ยเราจะไปตรงนี้ เราจะไปช่วยตรงนี้เขาลำบากจริงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ย
ค่ะ อือฮึ
ที่เราจะต้องฝ่าเข้าไปเนี่ยเราในเมื่อเรามีจุดมุ่งหมายชัดเจน เราก็สามารถที่จะผ่านไปได้ณวันนี้เราก็ต้องบอกกันว่า จริง ๆ แล้วคนที่เขาเป็นง่อยว่าโดนน้ำเนี่ยเขาก็ไม่ได้ผิดซะทั้งหมด แต่มันก็เพราะว่า เราก็ต้องยอมรับว่าอาสาสมัครส่วนหนึ่งก็อาจจะไปหรือหน่วยงาน
ค่ะ
ราชการหรืออะไรก็แล้วแต่ก็
อือฮึ
ไปช่วยเขาในทางที่ผิด ไปช่วยเขาโดยที่ไม่เขาให้เขาช่วยตัวเอง
อือฮึ อือฮึ
หรือว่าไปช่วยจนแบบไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่คุณควรจะช่วยตัวเองแล้ว
ค่ะ
นะ มันก็โชคดีหลายอย่างคือการเป็นอาสาสมัครที่ดีมันต้องได้รับการสนับสนุนที่ดีนะครับการสนับสนุนอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของครอบครัว
อือฮึ ค่ะ
ครับถ้าเกิดว่า อาสาสมัครโอ้โหเราช่วยคนนู้นคนนี้แต่เราทิ้งครอบครัวเราแย่เลยอย่างเงี้ยนั่นก็คือคุณเป็นอาสาสมัครที่เลวมากคือคนส่วนใหญ่จะเห็นต้น
อือฮึ
ซึ่งโหลุยว่ายน้ำจับหมาในโรงไฟฟ้า แบกทรงแบกศพแบบโอ้โหทำอะไรแบบสารพัดแบบดำน้ำงมเครื่องเรือกลางนวนคร2
อือฮะ ค่ะ
เมตรกว่าตอนกลางคืนอะไรเงี้ย
ค่ะ
นั่นคือภาพหนึ่งที่คุณเห็นนั่นเองไอ้ในความลุยอย่างนั้นนะข้างหลังเรามีคนเรามีที่ปรึกษาซึ่งแบบรู้เรื่องการจัดการภัยพิบัติ
ค่ะ อือฮึ
รู้เรื่องการวงรอบของภัยพิบัติ รู้เรื่องการช่วยเหลือ รู้เรื่องการกู้ภัย รู้เรื่องอะไรแบบ ตรงนี้ก็คือสิ่งที่แบบคุณมองไม่เห็น
อือฮึ
ซึ่งเรามีด้วย
อือฮึ
นะตรงนี้คือนี่คือกระบวนการกู้โลก
ค่ะ